จั่งซี้นะ
หลวงปู่ เน้นตัวนี้เด้อวิเด้อ
รอโค้งสุดท้ายนะครับ
8 ภาวนาให้ทุกคนที่ผู้ใดติดตามเลขหลวงปู่
ครับ
กับ ภาวนาทุกผู้ทุกคน ติดหนี้ติดสินก็ขอให้เบิดหนี้เบิดสินเด้อญาติโยม
ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทางช่อง YouTube บ่าวศักดิ์คักอโร Channel วิสุภาพรนะครับ น้องนาเดียนะท่านผู้ชมครับวันนี้พาท่านผู้ชมเดินทางมาที่วัดป่านะท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้เราเดินทางมาตามความฝันนะครับผมของหลวงตาวัดป่านะครับผมที่หลายท่านได้ติดตามกันตลอดนะครับผมว่าหลวงตาก็เป็นคนที่ฝันแม่นนะท่านผู้ชมแล้วก็มี เลขสูตรลับให้เราด้วยนะท่านผู้ชมครับก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมก็วันนี้เรามาตามต่องวดประจำวันที่1สิงหาคม 2568 นะครับผมหรือว่าจะเป็น เที่ยวเพื่อนบ้านก่อนที่จะถึงวันรัฐบาลไทยออกก็สามารถเสี่ยงโชคได้นะท่านผู้ชมครับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปตามความฝันหลวงตาด้วยกันนะครับใครเห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณที่คอมเมนต์ครับผมครับเดี๋ยวเราไปด้วยกันเลยนะครับผม ครับผมครับหลวงตานะครับผมคงจะอยู่นะท่านผู้ชมนะครับ ไม่พลาดแน่นอนนะท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเรา นะครับจะไปหาหลวง ตานะครับผมด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับ
ว่าหันให้ล่าง 26
ครับนมัสการครับผมหลวงตาครับผม นะครับผม
เจริญพรบ่าวจักกับ วิสุภาพร
ครับ
กับวิ กะพร้อมกับลูกและครอบครัว หลวงปู่ก็ดีใจนำที่บ่าวศักดิ์พร้อมและครอบครัวดีใจหลายอย่าง
ครับ
เห็นบ่าวศักดิ์เป็นนักร้องนักล่ำหลวงปู่ภูมิใจนำ
ครับ
เป็นนักร้องนักล่ำแล้วก็รูปลักษณะมันก็บ่งบอกให้เดินไปในทางที่ไกลได้
อืม
หลวงปู่ก็เป็นคนมองเป็นลักษณะว่าหนึ่งแม่พอแล้วก็ลูกก็ถือว่า โอ้เบิ่งลักษณะเบิ่งท่าทาง ยุคนี้
ครับ
เป็นตาเอาเงินให้ได้จัก
อืม
พันพันล้านคือเขาเดิมบ่าวศักดิ์
โอ้ยสาธุ
หลวงปู่ก็ เฒ่าแล้วก็ พยายามสวดมนต์และระลึกถึงผู้ที่ดี
ครับ
และระลึกถึงผู้ที่ดีและผู้ที่มีคุณธรรม
ครับ
หาเงินโดยความบริสุทธิ์
อืม
ก็ถือว่าสุดยอดของมนุษย์
ครับ
ที่มีปัญญาหา คนที่มีปัญญาเท่านั้นที่จะหาสตังค์
อืม
ได้ บ่ต้องไปกอบโกยเอาไอ้กับ ไอ้พวกที่มิจฉาชีพทั้งหลายแหล่ อันว่าน้ำซูมือนี่โทรศัพท์โทรมาหาหลวงปู่ดูบ่าวศักดิ์คิดเบิ่งมันเป็นเลขกะ8โต
อืม
โทรมาดู แต่หลวงปู่บ่รับหลวงปู่ก็ปฏิเสธมันบอกว่ารับและปฏิเสธหลวงปู่ก็ปฏิเสธ
มิจฉาชีพหลายนะคือมา
หลวงปู่ลังเทือว่าสิรับแล้วก็สิด่าไปในโทรศัพท์นะ แต่ก็เลยเราเป็นพระเลยเริ่มมาคิดแบบว่า เราบ่ต้องอยากให้มัน อันนั้นนะบ่าวศักดิ์
บ่มีฮอดซองเด้อมื้อนี้
บ่มีฮอดซองใส่ มาเลย
ครับ FC เพิ่นมีโชคนำเพิ่นอยากทำบุญนำหลวงปู่
อ๋อ
บางคนก็ว่า
ลูกศิษย์หลวงปู่ถึกเหล็กหลายครั้ง
ฝากหลวงปู่ทำบุญหาบุญปู่ขาวนำเด้อ
ปู่ขาว เอา FC ว่า ก็ตั้งใจไว้อยู่
จ้ะ
ก็เคยเว้ากับบ่าวศักดิ์ว่า หันสิว่าเฮาก็บ่ทันเห็นหน้าพ่อแมวแต่เฮาเห็นได้ในโทรศัพท์
ครับ
ก็ไปยังข่อยจังศรัทธาพ่อแมว คือเพิ่นทำ ข่อยทำคือกันกับข่อย เป็นนักธรรมเป็นนักบุญที่ไม่หลอกลวงและ โกหกผู้ใด
จ้ะ
เว้าก็เว้าจริงๆไปเลย
ครับผม
บ่ได้ไปโกหกบ่ได้ไปใส่ คือยังพ่อแมวเพิ่นออกเลข เราชอบเราก็ตามเราไม่ชอบเราก็อย่าตาม
แม่นครับ
นี่เป็นสิ่งที่ถูกต้องคือหลวงปู่นี่แหละ
ครับผม
ก็เฮาก็คบกันบ่าวซักกับมาหาหลวงปู่โดน อ่านเมาลงเลขเฮาบ่ฮู้มันก็มีผิดมีถูก
แม่นครับผม
มันก็เป็นเรื่องสำคัญมันเป็นเรื่องธรรมดาของมัน
จ้ะ
แต่ว่าถ้าผู้ติดตาม ถ้า FC ติดตามหลวงปู่ คิดว่า ข้าเจ้าจะมีเงินปลดหนี้ปลดสินใด
จ้ะ
เพราะว่าเลขมันบ่หลาย
ครับ
อันคนเข้าใจว่าเลข3ตัว มันออกงวดนี้งวดรุ่นมันสิบ่ออกร้อยเก่าใด มันก็เหลืออยู่แค่ บ่กี่ตัว
ครับ
ถ้าคนเข้าใจ
จ้ะ
หลวงปู่อยากให้ พวก FC ทั้งหลายแหล่ให้ข้าเจ้าพิจารณาเลขหลวงปู่ เฮ็ดหยังล่ะ ถ้าแน่ก็ออกมาสิแล้ว แม่นบ่บ่าวศักดิ์
ครับผม
นี่ความเห็นของหลวงปู่แต่หลวงปู่เว้ากะบ่ได้โทษของกับมันเรื่องของเขา
จ้ะ จ้ะ
แต่เบิ่งแล้วมันบ่แต่ละมองแต่ละมอง ถ้าอยากได้คอมเมนต์มา กดหัวใจให้ แล้วบ่เปิดให้เราเบิ่งบัตรเลขออกมาแล้วออกถือเป็นละนึ่งพึ่งเพจโอ้แบบนี้มันก็ แต่ก็บ่ว่ากันหรอกว่า แต่ก็หลวงปู่ว่าถ้า FC ทั้งหลายแหล่หรือว่าผู้ใด จะเล่นเด็ก ถ้าเอาหลวงปู่กับอาจารย์แมว ข่อย มองแค่นี้ พอข่อยเป็นธรรมะธรรมโมข่อยเป็น พระกระจอกง่อยอยู่ในป่าในดง
ครับ
บ่ได้อวดโอ้อีหยังบ่ได้อีหยังอยู่กันแบบทุกๆแต่ว่าเฮ็ดเลขก็บ่แม่นว่าก็บ่ได้ว่าสิเฮ็ดเลขโฆษณาให้โยมมาหาเสื้อจังสันจังซี่
ครับ ครับผม
คอยถือลอตเตอรี่4ใบ
อืม
26 ได้
อืม
8,000
เพราะว่าหลวงปู่นี่บอกว่า26นี่คือลาง
ครับ
ก็มาลางอีหลี
8,000ถือ 4ใบซื้อ26 ไปรับเอาเงินมาแล้วล่ะ
อืม ครับ อื
พอดีเลยเก็บเงินจะไว้แต่ซื้อกระเบื้อง
ม คือกระเบื้องเนาะ
นี่ล่ะจ้ะก็ FC เพิ่น
แล้ว
อืม
ก็โอนมาซอย
ก็สิ
กระเบื้อง
ทำบุญให้พอ พอดีเพิ่นว่าให้เฮ็ดนำ
แม่นๆจ้ะ
ลงแล้วจะลงซื้อปูขาวลง
ปูขาวจ้ะ
จะทำหลวง
ครับผม
ลงบุญให้ปู่ขาว
ปู่จะทำนะจะบอกว่าเราจะ ลงในสังฆทานเราจะ
อืม
จ้ะ
หลวงปู่จะตั้งสังฆทานถ้าถูกเงางวดนี้หลวงปู่จะทำ ภายในเขาพรรษานี่ ทำ
อืม
สังฆทาน
ครับ
9ชุด
จ้ะ
อืม
จะทำ9ชุด
ในเขาพรรษาเนาะหลวงปู่
ในพรรษานี่
ครับ
มันนี้เลขงวดนี่หลวงปู่บ่ฝันใดบ่สัก
อืม
บ่ฝัน
อืม
ครับ
เพราะว่าในงานนี่เพิ่นก็สิจัดเป็นเจ้าวาด
จ้ะ
เพิ่นสิจัด
อืม
หลวงพระผู้เพิ่นมาอยู่ให้เพิ่นเป็นเจ้าวาด
อืม
หมู่บ้านหลวงปู่ก็ไปพูนไปอันวัด ไหลพัฒนา
อืม
แล้วก็มื้อนี้พระก็อยู่มื้ออื่นเขาก็สิ
ครับ
ไปแห่ เอา ตาต่างมือฮื้อก็สิได้
อืม
สวดมงคลแล้วก็สิได้
อืม
สวดไสยันโตให้เจ้าวาดใหม่
ครับผม
คือหลวงปู่นี่
ครับผมสวัสดีครับน้าวิธีชัย
ก็บ่ได้รับอีหยังนำเขาเราบ่เอา
อืม
เราบอกว่าให้หลวงปู่เป็นพระเฒ่าๆอยู่เป็น หัวเหลี่ยวหัวเลี้ยงกับพระสงฆ์เขาเจ้าไป
จ้ะ
เราบ่อยากมีอวดโอว่าเขาสิเป็นนั่นเป็นนี่เราบ่เอา
ครับ ครับ
ให้ผู้เขาวัยรุ่น อายุ80กว่าแล้ว เขาสิมาเล่นดินโดนนำตำแหน่งอยู่โอ้ยบ่แม่นดอกอยู่เป็นพระอย่างสี่มันสบายตัวบ่สัก
แม่นจ้ะ
ครับผม
นะ เขาบ่ได้เดือดร้อนนี่หยังเราบ่ได้ไปรับผิดชอบนำ ทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
เป็นเจ้าอาวาสนี่ถ้าบ่เก่งอีหลีมันก็สิมีโยมติสินนินทาไหน
กันไปกันมาถ้าก็ยากลำบากเนาะ
ครับ
ไปมากก็ได้คือยังหลวงปู่นี่ออกพรรษานี่เขามานิมนต์เราได้นี่
อืม
หลวงปู่ก็ ขันไปหลวงปู่ก็สิปิดอิหยังไว้เอาอิหยังไว้นี่ก็ไปก็ บัดยามพรรษาก็สิกลับมาจำพรรษาอยู่นี่
อืม
แต่เขามามนต์เขามาว่าพระโทมามนต์
อืม ครับ
ให้ไปอยู่ทางพุ่นแล้ว บัดนี้เงินส่วนนี้หลวงปู่ขอ อาราธนาและก็อวยพรให้เด้อ
ครับผม
FC ทั้งหลายสุขุสุคนที่ได้ มีโชคมีลาภก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่เฮ็ดนี้ยังกะสร้าง
ครับ
ทำงานทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราสู่ มันก็จะสำเร็จ
ครับ
บ่ว่างานหน่อยบ่ว่างานใหญ่ ถ้าเราสู่เราอดทน คือยังหาเลขหาเบอร์นี่อันผู้สี่หาเราก็ต้อง
ครับ
มองให้มันคักๆว่าเลขตัวใดมันเคยเข้าซ้ำใดแล้วมันหน่อยปานใดหลายปานใด
อืม
บ่ต้องมาปิดบังว่าจังสันจังสี่ถ้ารัก กะ กาให้หรือสอบก็ว่าบ่สอบก็ตามใจเฮาบ่มีผู้ใดบังคับเนาะบ่สักเนาะ
ครับผม
ก็นั้นก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดบ้านนี้ ขอจงนำปกป้องคุ้มครองญาติโยมและ FC ทั้งหลายแหล่ที่มีความเมตตาให้กับหลวงปู่หลวงปู่กะเงินส่วนนี้ก็ บ่ได้ไปเฮ็ดหยังก็จะเก็บไว้จะซื้อกระเบื้องก็มีหลายอย่างอยู่ดอกก็ทำบุญหาผู้เพิ่นล้มหายตายจากไปจากเฮานำ
จ้า
ครับผม
บัดนี้หลวงปู่เองก็งวดนี้ก็มีเงินอยู่ 8,000 ไหน
อืม
หลวงปู่ก็สิได้ปูกระเบื้อง
ถือ 8,000 บาทนี้ก็ลูกศิษย์หลวงปู่ถือเบิดผมมาเข้าพรรษา
โอ้
อืม
ผู้ละ100ผู้ละ20 30เลข2เก่า
จ้า
หลวงปู่ก็บ่ได้ให้หลายแต่ว่าเล
ครับ
292
ขสูตรใหม่ได้บ่าวศักดิ์
อืม
สูตรมาอีกนะ
สู คนใหม่
คนมาอีก
อืม
บอกคนที่ให้มางวดเดียวนี่แหละ
งวด
โอ้
ว่างหันงวดแรก
งวดแรก
โอ้โอ้ว่างหันนะงวดแรก
งวดว่างหันได้สูตรแรก
งวดว่างวด26นี่
แม่
แล้วมันเข่าสามตัวเลยที่ว่าได้
เขาในหันออกเขา3ตัวเลย
เขาต่าง2 3 4ไงเออ
แม่น
มานี้หลวงปู่ถือ ซื้อ3ใบตรง3ใบตรงเลยทั้งหน้า
อืม
จ้ะ
แอบบ่ได้12 ล้าน
<laughs>
<laughs> นั่นไกลสิมาแล้วว่าบุญกุศลหลวงปู่เลยวันนะ
ครับ
การลูกศิษย์ก็ดีใจนำลูกศิษย์มาเข้าพรรษา
ครับ
อำเภอเดชมาหาคนถือทั้งหาคน ก็ถือว่าดีเนาะ
อืม
จ้ะ
ครับผม
ถือว่ามีบุญมีกุศลในพรรษานี่ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อบ่ซักเด้อ
ครับผม
บาดนี้บ่ฝัน แต่บ่ฝันก็เอาเลขสูตรเปิดบัญชีใหม่นี่ล่ะ
อืม
คนที่เฮาเข้าให้มาเนี่ยคนที่ให้มาก่อนเนี่ยเขาว่าเลขเขามันตกอันดับแล้ว
อืม
อืม
มันถือมาหลาย
จ้ะ
มันถือมา7 8 9งวดมันบ่ถือ
อืม
บาดนี้ให้คนผู้นี้ ลองสูตรของเขา
อืม
จ้ะ
แสดงว่าเป็นเลขลับสูตรใหม่
เลขลับสูตรใหม่คนใหม่
จ้ะ
ครับ
ที่ออกมาบางนึงนี่ก็คนใหม่เริ่มต้นนะ
อืมเริ่มต้นงวดแรกกับเขาเลย
อืม
เริ่มต้นงวดแรกเขาเลยหมอนี่ถือว่าใส่ได้นี่บุ เนี่ย
เออตั้งไว้จังซี่ว่า
เขาก็ให้ตังคือเก่า
อืม
เขาให้7มามันต้องมี7 8 ว่าหันเขาให้อัน2มามันมี2
อืม
6
อืม
เขียนนั่นหลวงปู่เขียน
ไม่เขียนไว้ได้ใช่หลวงปู่เลยกระจายออกให้
เขียนลงไปในหลวงปู่
เขียนตัวสูตรก่อน
ศรีวงศ์ให้
อ่า
หลวงปู่ศรีวงศ์ให้ บ่ฝัน
ครับ
บ่ฝันพ่อมีดนอนสบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครที่เข้ามานะครับ
นี่มาหลวงปู่ก็เอาสีน้ำเงินมาดูสิ
สีน้ำเงิน
เสียงว่าเราทำพอทำว่าสิบ่อยากออก
หลวงปู่ว่าหลวงปู่จะนอกนั่นให้ FC ทั้งหลายแหล่ให้เพิ่นพิจารณาเอาเด้อ
ครับ
หลวงปู่ก็จะเอาให้ หลวงปู่ชอบตัวนี้แห้ง
เป็นเลขลับสูตรใหม่นะครับ
ชอบ ชอบ82แล้วก็80นะแล้ว80 91มันออกแล้วคงจะไม่ออก
ครับ
ถ้ามันยังเหลืออยู่ เอาเป็นตัวรอง90เอาเป็นตัวรองเด้อ
ครับ
นี่90 90เอาเป็นตัวรอง
อืม
นะ82 80 90
ครับ
นะ
82 80 90
เขียน
ที่นี่
ดึงเอาเป็นตัวเลยได้บ้าง
เลข3ตัวหลวงปู่จะเขียนให้เอาให้เลข3ตัว
ครับ
เลข3ตัวนี่จะเอาเป็น278เด้อ
ครับเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ FC แนวทาง
278เนี่ย พอนี่ล่ะ
ครับผม
หลวงปู่ตัดเอาสองตัวลงให้หน่อยจ้ะ
ตัวนี้ก็ ตัด2ตัวเอา82
เลขลับสูตรใหม่นะ FC
2 เด้อ82แล้วก็80 90นี่คือเป็นตัวรองไว้เด้อล่างได้เลขพวกนี้เด้อ
โอ้
ครับ
เน้นล่าง
ล่างเน้นล่าง
เลขหลวงปู่น่ะสิเขาเน้นล่าง
เด่นล่างเนี่ยแค่นี้ ลองเด้อ
อืม
แต่ว่าเว้น72คือมันออก 26แล้วมันคงจะบ่มา
เว้น 72
ครับ
คงจะบ่มาถ้าติด2ต้องออก82
อืม
นะถ้าติด2ต้องออก82
ถ้าติด2ต้องออก82นะครับ
ล่างเน้นล่างให้ได้นักๆนี่พวกนี้เรียกมุนอยู่ล่าง
ครับ
ถ้ามาบนมันจะมา278
278
นะเป็นเลขทั้งสี่ละ ค่ะ
แต่ว่าเลขหลวงปู่นั่นเน้นล่างนั่นถ้าไปจับจองลอตเตอรี่ได้
จับลอตเตอรี่
ไป
<laughs> แต่ว่า
ไว้
มันเขาเลขสองตัวมันสิได้จังซี่นะ
อืม แมน
หลวงปู่
อ่า
ถูก4ใบอ่ะ ดีที่บ่ถือลอตเตอรี่4ใบ ลองตีแล้ว
ว่าหันหลวงปู่ฝันอีหยังหนอ
ตามนี้เลยนะครับผู้ชมนะครับ
ฝันดีแฮงวดว่าหันเด้
อืม
ฝันว่าหยังหนอ
เก่าก็ฝันว่า เขาเอาป้า
ป้าบ่
พอตัวป้านี่มันต่อ
บ่
ฝันนี่ยัง ลืมแล้ว ฝันว่า นึกได้แล้ว ฝันว่ามีผู้หญิงสองคน
จ้า
ฝันว่ามีผู้หญิงสองคน
ครับ
ยื่นนับเงินอยู่มีแต่เงินแบ่งพันหลาย
อืม
ผู้หญิงสองคน ป่านนี้หลวงปู่ก็ว่าเอาหลวงปู่บ่มีเงิน มาเป็นผู้หญิงเด็กหน่อยก็อายุก็
อืม
บ่หลายดอกอย่างหลายก็บ่เกิน42หลวงปู่ก็ว่าอยู่
จ้ะ
อืม
42อย่างหลาย
อืม
มันก็ออก24เนาะ
จ้ะ
นั่นอันกราฟมันก็ออก24มานี่เลยไปขอว่าลูกลาให้หลวงปู่ขอ เงินใน100
อืม
เขาให้มา1,000
เขาให้มา1,000
อืม
ก็เลยว่าโอ้อย่างขอเงิน100ให้กัน1,000มันขึ้นหลายที่นอกบัดนี้
อืม
อืม
มันก็ได้เงินมา1,000ก็คือดีโอ้คือใจดีแท้น้องลูกหลานสองคน ขอ100ให้ 1,000บัดนี้ว่าหลวงปู่มาพี่
ครับ
เอาแบ่งพันนี่ไปแลกมาให้แน่ว่า
อืม
บัดหลวงปู่ก็เอาแบ่งพันจะแบ่งพันนั่งเขานั่นไปแลกเขา ทอนมาให้6,000เห็นบ่
เออ
อืม
เต็มไม่เลยมือมันเงิน6,000เขาให้มานะมันโล่งตัวในความฝัน
เออ หกเนาะหกกับผู้หญิง
ผู้หญิงสอง
มาสองคน
ผู้หญิงสองคน
1,000ไปแลกได้เงิน6,000
6,000
บัดนี้จั่ง
6,000 6,000ก็เอามาใส่ถุงไว้อยู่ใดบัด
อืม
บัดขึ้นมือรุ่นมาบัดมีแต่ปลาเต็มกะละมังในห้องนี่บัด
อะฮะ
อืม
บ่จักปลาดุกบ่จักปลาคอยางหลายเลยว่าหมูปลาจากไหนหลายแต่บัดในลางคนว่าเอาก็ปลาหลายตัวปลาหลวงปู่จับไว้แต่โดนพุ่น
อืม
เขาว่าอย่างนั้น นี่ก็ฝันแค่นี้งวดแล้วมา
ครับ
บัดนี้งวดนี้บ่ฝัน แต่งวดนี้บ่ฝันหลวงปู่มาจับเอา ตัวนี้ คือ 90 นี่บ่ออก91มันออก92มันก็ออก
เลขสูตร
จ้ะ
ครับ
ขันมันออก3ตัวมันต้องออก278 หรือจะ 287
อืม ครับ
อืม
ก็ถือขันออก278ขันมันออก287มันก็เป็นโตด
อืม
อืม
ก็ถือว่าใส่ได้บาดในหลวงปู่ว่าเอามาลงว่าเลข8นี่ต้องมาแน่นอนขัน8มาเนี่ยมา82แน่นอนหลวงปู่ว่า82แล้วก็80นี่
อืม
แล้วก็90มีตัวนี้หลวงปู่ให้แค่นี้เนาะ
ครับ
นี่ล่ะ แค่นี้นอกนั้นให้
ผู้ใดอยากตัดเอาก็ตัดเนาะ
ไผอยากตัดที่มันยั่งก็คือว่า91มันออกแล้วเฮาจะซื้อ92มันออกแล้วความยังสี่บ่มีได้ลูกหลานดิ
อืมมันวันสูตร
อืม
เลขสูตรนี่
มันบ่
อ
สูตรนี้ห้ามควม
ืม
มันบ่ขวมแต่เฮาพึ่งอันนี้เป็น งวดที่สอง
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 สูตรใหม่ สูตรเลขลับคือกันน่ะจักลับมาหยังบ่เว้าสู่ฟังดอก
อ่า
<laughs>
สูตร
เขา
จักรับมาแต่ไสดอกว่าติ
เลขลับ
ลับมาแต่ไสบ่ฮู้จักมาแต่อิสราเอลอิสราเอลหยังบ่ฮู้บ่ได้มาไกลปานนั้นหรอกคือสิไกลก็สร้างแต่เขาบ่ให้ เขาบ่อยากเผยโต
อืม ครับ
ให้หลวงปู่ดังก่อนเขาจังสิเผยโต
อ๋อ
อืม
ให้หลวงปู่เฮ็ดกุฏเฮ็ดหยังแล้วบ่หลวงปู่กุฏบ่แล้วก็บ่แล้วเดี๋ยวหลวงปู่ก็ อาจสิดังเดี๋ยวผมลองเมืองเลขสูตรนี้ แต่เฮ็ดมาเขาว่ามีแต่ถือกับถือ
เลขลับนะครับ
เลขลับตัวนี้แม่นแม่นกว่าตัวก่อน
เลขลับประเทศไทยเฮานี่ล่ะ <laughs>
เลขลับประเทศไทย
เออเลขลับประเทศไทย
แม่นตัวก่อนว่าสั่น
จ้าแม่นบ่ต้องก่อนอีก
ผิดยาก แม่นตัวก่อน
อืม
แล้วก็จะเข้า สามตัวบ่อย
อืม
ในสูตรสามตัวนี่ว่าสั่น
จ้า
แต่ว่าเป็นเลขลับอยู่ในไทยแน่นอนนะหลวงปู่เนาะ
คอยเบิ่งเด้อ อยู่ในไทยบ่ได้อยู่เมืองนอกเมืองหน้าหยังดอก
อืมเลขลับประเทศไทย
บัดนี้ก็ทายเอาใน หลวงปู่สวดมนต์วันเสาร์ขอเลขเล่าบางที่แม่นแต่ก็แม่น
นี่เด้ ตัวเดียวกันเลยเฮา
เลข
อืม
ไปจุดอยู่แม่ตะเคียน
เดี๋ยว
นี่ได้เลขเล่าหลวงปู่ขอนั้นพุทธัสสะ
เดี๋ยวผมซี
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธราธนานังธัมมรัตนานังพุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเม สังฆังปสิทธิเมพุทโธเมตตาธัมโมเมตตาสังโฆเมตตาสาธุครูบาใหญ่มีญาติโยม แล้วก็เอา FC ทั้งหลายก็เป็นผู้นำคือบ่าวศักดิ์กับวิสุภา
สุภาพร
พร กับผัวเมียเพิ่นนี่แหละครอบครัวเพิ่น ได้นำ ปัจจัย มาทั้งเบิด1,500ฉะนั้นขอ ถวายครูบาใหญ่งวดต่อไปก็ให้ถือลอตเตอรี่ให้บ่าวศักดิ์ถือลอตเตอรี่จัก ได้หลายเนี่ยเด้อสาธุให้ดังในเขาในศรีสะเกษตะเฮา สาธุสาธุ มันเด้อ ถ้าฟังเมืองมันสิเป็นยังไงหลวงปู่ก็บ่ฝัน
เดี๋ยวถามเบิ่ง
ก็คิดว่ามันสิแม่นอยู่
เดี๋ยวถ่ายเบิ่งโค้งสุดท้ายก็บ่แน่
ถามเบิ่งว่าหลวงปู่สิฝันบ่
ถ้ามันโค้งสุดท้ายก็จังค่อยโง่มาใหม่เด้อบ่าวศักดิ์เด้อ
ครับผม
คิดว่า
เพราะว่า ตามที่ฟังหลวงปู่เว้าความฝันนี่หลายแต่ว่าบ่พลาดจักงวดนะ
แม่นอยู่ฝันเขารักการแห้ง
น้อยเพราะว่า เฝ้าแล้วก็คือแบบ
บางหันก็เข้า
มันก็ว่าเลขเข้าอ่ะ เออเลขอยู่จั่งซี้นะ
ขันเว้าเรื่องฝัน เขาทาอยู่เนาะบ่าวศักดิ์เนาะ
ครับขอทายครับผม
เป็นตา ได้กินได้อยากอยู่
ลองเบิ่งว่าหลวงปู่ปล่อยเลขออกไปแล้วบัด สิฝันจั่งใดสิมีคนเอานั่นเอานี่มาให้
นี่ล่ะ
อืม
บ่จั่งซี้นะ
หลวงปู่ เน้นตัวนี้เด้อวิเด้อ
รอโค้งสุดท้ายนะครับ
ตัวใดหลวงปู่
82
โอ้งวดนี้เนาะเน้นล่างนะเน้นล่างหลวงปู่บอก
ล่างหนักๆล่างเน้นล่าง82เด้อบอกเขาเขาเขียนไว้
ล่าง82
เงินล่า82
เน้นล่าง82
ครับเดี๋ยวรอโค้งสุดท้ายนะครับ FC นะครับใครที่เห็น
ธรรมะสุ
อืม
เลขว่าบ่หลาย บ่มันบ่ออกย่ำเก่า นี่มันออก26แค่นี้มันบ่
ครับ
เขาให้2มาเฮาก็ตั้ง2แค่นี้แม่นบ่
ครับ
2 3 4 5 6มันออก26นี่
อืม
บัดนี้มันก็ยังอยู่แค่นี้
ครับ
82ทำมา2ออก82ทำมา8ออก80
อืม
ตรงๆสี่ก็ออกอยู่แต่ว่าสูตรก่อนแต่สูตรนี้บ่ทันหู เฮาก็เลยลองตามมัน เพราะว่ามันคงจะบ่ออก81เพราะว่ามันออก91เห็นบ่
ครับ
ออก91ไปแล้วงวดผ่านมานั่นลอตเตอรี่
ก็ให้ FC เพิ่นไปจับจองก่อนเนาะ เพื่อเพิ่นสอบ
เลขลับเลขลับเลขลับประเทศไทยเฮานี่แหละเนาะ
เลขลับไทย
เลขลับไทย
เลขลับไทยบ่มีลาวดอก เนี่ยมัน
นี่งวดที่2ของสูตรนี่
ที่2
มันออก มันออก
เดี๋ยว
มันออกมาแล้วมันออกอัน
FC
24691
แม่นค่อยมารอตามความฝันรอสุดท้าย
รอตามความฝันล็อกสุดท้ายลองเบิ่งหา FC เฮาแต่ละคู่แต่ละคนหาได้ปลดหนี้ปลดสินหลวงปู่ก็ภาวนาให้ทุกคนที่ผู้ใดติดตามเลขหลวงปู่
ครับ
ก็ภาวนาทุกคู่ทุกคนติดหนี้ติดสินก็ขอให้เบิดหนี้เบิดสินเด้อญาติโยม
ครับ
ให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยเป็นเจ็บเป็นไข้ก็ให้สวงให้เศร้าให้เจริญรุ่งเรืองให้คุณพระพุทธพระธรรมคุณพระรัตนตรัยจงนำคุ้ม